โอ้โห ภาพ very low มันไฮได้แค่นี้หรอคะเนี่ย อันนี้คือไฮสุดแล้วใช่ไหม สภาพ มันไฮกี่โมงคะเนี่ย อ่ะสวัสดีค่ะทุกคน onomil ค่ะ วันนี้เราอยู่กันในเกมอินดี้อีกแล้ว แต่เกมนี้จะเป็นเกม horror หรือเปล่า ไม่แน่ใจ เป็นเกมชื่อว่า MEAW เป็นเกมเกี่ยวกับน้องแมวหรือเปล่านะ ว่ามันจะน่ากลัวตรงไหนละเกมน้องแมวเนี่ย ปะเกม MEAW เริ่มเลย เสียงดังโคตร คืนวันที่1คืนหลังจากทำงาน ให้อาหารน้องแมวว้าย เออรู้แล้วเดี๋ยวให้ โอ้โห ไม่ต้องตามจิกขนาดนี้ก็ได้ โอ้โห โอ้โห นี่แมวเหรอคะเนี่ย อันนี้แมวเหรอคะอ่ะรู้แล้วจ้า เดี๋ยวให้อาหารนะจ้าน้องแมว กูว่าแมวนี่แหละหลอนสุดละ อาหารอยู่ไหนวะ อ้าวอยู่นี่ โอเค <laughs> แมวน่ากลัวจัดอ่ะ โอ้โห พุ่งไปกินอย่างเร็วเลยค่ะ เอาให้อาหารแมวเสร็จแล้วก็ไปนอนนะ เนาะ ให้กูนอนไหน อ๋อ นี่ อ๋อ เตียงนอน What the อ่ะ คืนที่2แมวบ้านผมเหรอ <laughs> มาอีกแล้ว จ้าจ้าเดี๋ยวให้อาหารนะจ้าน้องแมว โอ้ไม่ต้องตามจิกขนาดนี้ก็ได้ นี่เลยค่ะ อ้าว อาหารหมดเหรอ ต้องไปซื้อ ต้องออกไปซื้อนะ ฮะ <laughs> ว้ามาร้านขายของอาหารแมวเลยเหรอ อ๋อ โอเค ซื้อของครับผม ตึ๊ด ได้แล้วใช่ไหมคือซื้อแค่กล่องเดียวเหรอ ซื้อหลายๆกล่องไม่ได้เหรอเอาเหมือนจะไม่ได้นะ โอเค คือออกประตูปุ๊บถึงร้านเลย คุณซื้ออาหารมาแล้วเรียบร้อยทีนี้ไปให้อาหารเจ้าแมว ได้เลย มาฉันมาแล้ว เดี๋ยวฉันจะให้อาหารนายนะเจ้าเหมียว มาแล้ว เกมอะไรวะเนี่ย พุ่งไปกินอย่างไว ทีนี้เราก็ไปนอนนะ เกมอะไรวะ นอน คืนที่3เริ่มมีเพลงขึ้นแล้วไงต่อคะ เอ๊ะ ทำไมน้องเหมียวไม่มาร้องขออาหารเหมือนทุกทีกันนะ ให้ไปตามหานะคะ เอ๊ะ ไปไหนอะน้องเหมียวเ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 มียวว้าย เมียว ขอบคุณที่เล่น โอ๊ย คือมาแค่นี้ จบแล้ว อุ้ยอีแมว กตัญญู อีแมวไม่รู้คุณคนให้อาหารตั้งหลายคืนให้มากินตับกูโอ้แย่มากเลยนะคะเนี่ย โอ้โห แมวอกตัญญูรับไม่ได้ต้องไปปล่อยวัด โดนเนี่ยสะดุ้งกันใหญ่ พวกนายก็สะดุ้งกันละสินะฮะ <laughs> งงจบแล้วค่ะใช่มันเป็นเกมอินดี้มันจบแค่นี้ละค่ะ แมวแบบนี้มิวชอบไหมไม่ใครไปปล่อยวัด เอามานี่ค่ะทุกคนสำหรับเกม MEAW น่ากลัวดีนะเรียกเสียงกรีดได้เป็นเกมอินดี้สั้นๆนะคะมันเป็นเกมอินดี้แต่ก็สนุกดีนะคะไม่แย่ ให้อาหารแมวแมวกินตับเรานะ ใครสนใจก็ไปหาเล่นกันได้นะ <laughs> มานี่ค่ะเจอใหม่เกมหน้าจุ๊บๆ
ONOMIL เดินทางข้ามเวลาเพื่อมากาว เอ๊ะเฮ